เอาชุดดับเบิลเฮดนี้ไปโดนไหมครับเนี่ยโดนสเต็ปโหดหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
นี่ไม่รู้สิไอ้พี่กลัวมึงกันนะมันอันดับหนึ่งเราเดี๋ยวกูเสนอมึงเข้าดูไว้ไหมเนาะ
เอ้า พูดจริงเปล่าพูดจริงเปล่าผมแบบมีไฟตลอดเวลาสาระเลย ออน24 ชั่วโมงเลยอันนี้พูดจริง
โกไปหลับเหรอโก
นี่ต้องนั่งต้องรอมึงเดินกลับบ้านอีกไอ้เฟซไอ้เหี้ย
24 ชั่วโมงอันนี้สาระพี่โก
เดิน
ออนตลอด
ชั่วโมง พอกับดูไป24 ชั่วโมงพอกับดับเบิลเฮดไว้ก่อน
เอาอันนี้สาระ24 ชั่วโมงไว้ก่อน
พี่เกดรักมึงก็พออย่างนี้แหละว่านะ
เอา <laughs> เนี่ยเขาไม่เชื่อกูเว้ยไอ้เหี้ยกูสาพูด โอเคหน่อย พี่โก พี่โก ไม่อยู่อีก ไป มี17 18คนเอง
ก่อนลุกนั่งก่อนลุกนั่ง
อ้าว มันหน้าที่ผมนะเว้ย น่ะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยพี่สิน
อะไรวะ
เนี่ยผมต้องไปลุกนั่งผมอะ
เอาดีเอาดีมึงก็ไปดิไปดิไปดิ
เพราะเขา
ไม่ทันแล้ว
จบแล้วจบ
เจอสีแดงนะ
จบ
เราจะเล่นไม่เล่นมา
สีแดงนะพี่งั้นแกนะอุ้ยเฮียเพนมีหนึ่งลืมดู
ตีเลยป้าตีเลยป้า
ทำไมแก๊งนั้นทำไมคนเขาเยอะจังวะ
เลข451ครับพี่สิน ลืมครับ
เป็นแค่ภาพลวงตาพี่
โหเฮียเกตอยู่ในดับน่ะ
หาของอีกที่พี่แบ่งได้เท่านี้
เฮียเกตแกมาไหมเนี่ย
นั่นน่ะ
มีใครมีเพนแบ่งไหมพี่
เฮียเกต
ว่าไง
ไอ้ฟิกมันอยากเข้าดูไว้มันบอก24 ชั่วโมงอ่ะแต่กับดับเบิลเฮดบอกว่าเดี๋ยวติดเรียนอ่ะคืออะไรอ่ะ
อ้าวคืออะไรฟิก
อะไรนะ พี่โกบอกว่าเดี๋ยวดันปืนให้หมดเลย แบบว่า ลั่นลั่น แต่พูดเล่นอยู่แต่ไม่เห็นนี่แหละ
เอาไปได้นะเดี๋ยวโกดันมึงได้นะมีไม้ไหมหรอ มีแค่ไม้นี่ ปืนมียัง
ไม่มีอะไรอย่าง บวกกับไม่มีเวลาด้วย
มานะจะเริ่มมานะจะเริ่มมานะ
มา
มา
เล่นเป็นกลุ่มนะเว้ยเล่นเป็นกลุ่มนะเล่นเป็นกลุ่มนะ
เหมือนตอนนะเพื่อนไป
โอ้น้ามาดิมา
แย่งนะอย่าแย่งนะเฮ้ยโลฮานโลฮานอยู่เนี่ย
ไอ้หัวไม่แตกอะ
เปลี่ยนมีดเลยแต่บางทีเปลี่ยนมีดให้หมดเลยคือเล่าคือเล่าคือเล่า
เปลี่ยนมีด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 เหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้วเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเหลือไม่ถึง10แล้ว
จาก
ค่อยๆค่อยๆอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันสวย
สอรี่
เฮ้ยฟิก
สวยสวยฟิกสวยสวย
มันเป็นเฮ้ยครับ
เขาวิ่งมาศพเพื่อนด้านซ้าย
มันเป็นช็อตต่อเนื่องพี่
ช้าหน่อย
หมดแล้วมั้งนะ
ถีบให้
ใครเป็นคนบอกใครเป็นคนบอกใครเป็นคนบอก
ถีบให้ถีบให้
มีแรงจัดเลยยัดไปเลยปังปอเอา
ถีบให้ ออกเลยแล้วกัน
แทงมงไปเลยแทงมงไปเลยรอชุบอยู่แทงมงไปเลยฟิก
เกิดนะเกิดนะ
กูจะเสียชีวิตละไม่เอาละ
เอ้ยผู้หญิงผู้หญิง
เกิดนะ
เกิดเกิดเกิด
โคตรจัดเลย
หมัดพี่ออกจัดเลยน้องวันเนี้ยมา
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยใครเหมือน
มามาดิมามามา
เข้าได้นะตามทันนะตามทัน
โกตายโกตายโก
ศพเพื่อนด้วยดึงศพเพื่อนด้วยถ้าเพื่อนตายดึงศพเพื่อนด้วย
ตายตายเพื่อน
โอ้
เขาตายเยอะนะเขาตายเยอะนะ
เปิดเลย
ตรงกลางตายเยอะ
เขาตายเยอะกว่าเขาตายเยอะกว่าเล่นเลยเล่นเลย
ปกติใครไม่ตายเลย ไม้กูมันไม่ร้อยเปล่าวะอะไรของกูวะ
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนตัวชุบเปลี่ยนมีดเปลี่ยนตัวชุบหน่อยเฮ้ยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนตัวชุบ
ไม่มึงเล่นไม้
ไปยืนให้หน่อยไป
ตีเปลี่ยนมีดตัว
เฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายมาซ้าย
ฟิกเอาอีกฟิกเอาอีกตีมา
ไม่เขาชุบว่านะเขาชุบว่า
มีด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 
หม่งได้นะหม่งได้นะ
สวยสวย
ไปเจ
แม่งวิ่งเลยอะแทงทีแม่งวิ่งเลยอะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
หมดแล้วไม่ต้องไปแล้ว
ฟิกเอาไม้ไปลงข้างหลังดิฟิกฟิกไม้ลงเลย
ไปนั่งไปนั่งซ้อมสกอร์อะไร20-3มั้ง